สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินนาติ แปลว่า การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง สวัสดีครับ ผม Dummy Return ครับ
บทที่สามสิบสอง หลวงธารา บ้านหลวงธาราเป็นเรือนแฝดสามหลังติดกัน ตั้งอยู่ริมคลองบางแวก ชาวบ้านแถวนั้นพากันเรียกว่าบ้านสามกระได เพราะมีบันไดขึ้นลงบ้านถึงสามทิศ คือทิศเหนือ ทิศใต้ และทิศตะวันออก เป็นบ้านทรงไทยที่ใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุดในตำบลนั้น เรือหางยาวนำสองพ่อลูกมาส่งเป็นรายสุดท้าย ด้วยว่าบ้านสามกระได ตั้งอยู่สุดคลองบางแวกพอดี ทิดพองกับหนุ่มเจริญช่วยกันขนสัมภาระขึ้นเรือน บรรดาบ่าวไพร่มาเห็นก็กวีกวาดเข้ามาช่วยยกของ คุณพองมาจากเมืองสิงห์หรือเจ้าคะ ทำไมไม่ส่งหนังสือล่วงหน้ามาก่อน คุณท่านจะได้ให้คนเอาเรือไปรับ แม่วาดซึ่งเป็นพี่เลี้ยงของทิดพองทักทาย พวกที่เป็นสาวรุ่นรุ่นพากันมองเมียงมายังหนุ่มน้อย คุณพ่ออยู่ไหนจ้าแม่วาด บุตรชายหลวงธาราถามบิดา คุณท่านไปเดินเล่นในสวนกับคุณหญิงเจ้าค่ะ แม่วาดรายงาน ถ้าเช่นนั้นฉันจะไปหาท่าน แม่วาดช่วยขนของไปไว้ที่ห้องฉันด้วยอ๋อนี่ลูกชายฉัน หนูไหว้แม่วาดเขาเสียสิ เขาเคยเป็นพี่เลี้ยงของพ่อ หนุ่มน้อยยกมือไหว้หญิงสูงอายุตามที่บิดาสั่ง เขาชื่อคุณเจริญ จะมาเรียนหนังสือที่บางกอก แม่วาดช่วยดูแลเขาด้วยนะจ๊ะ ได้เลยเจ้าค่ะ คงอายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณประพจน์นะเจ้าค่ะ คุณพองจำคุณประพจน์ลูกชายคุณสายใจได้ไหมเจ้าคะ หล่อนหมายถึงพี่สาวของทิดพอง ได้สิ ฉันเคย เห็นตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ป่านนี้คงโตเป็นหนุ่มแล้วใช่ไหม ก็คงจะพอๆกับคุณเจริญนี่ละเจ้าค่ะ คุณประพจน์เธอคงดีใจที่จะมีเพื่อนผู้ชายมาอยู่ด้วย บ้านนี้มีแต่ผู้หญิงจนเธอบ่นอยู่บ่อยๆว่าอยากชวนเพื่อนผู้ชายมาอยู่ แต่คุณหลวงท่านไม่เห็นดีเห็นงามด้วย ส่วนคุณหญิงท่านไม่ว่าอะไรเพราะรักและก็ตามใจกันมาตั้งแต่เด็กๆคำพูดของแม่วาดทำให้หนุ่มน้อยคิดถึงยาย คุณหญิงซึ่งเป็นย่าของเขา และจะรักหลานชายเหมือนที่ยายรักเขาแต่ไม่รู้ว่าคุณประพจน์ เธอจะดื้อกับคุณหญิงเหมือนที่เขาดื้อกับยายหรือเปล่า และพ่อประพจน์ไปไหนเสียล่ะ ทิดพองถามหาหลานชาย ไปโรงเรียนเจ้าค่ะเธอเรียนที่โรงเรียนสวนกุหลาบ สอบเข้าได้เองโดยไม่ต้องให้คุณท่านฝาก เธอเรียนเก่งมากเจ้าค่ะ ปีนี้ขึ้นมัธยมห้าแล้ว อ้อ แล้วคุณพี่สายใจละอยู่ไหน เขาถามหาพี่สาว เตรียมอาหารอยู่ในครัวนะเจ้าค่ะ ตั้งแต่คุณเปี่ยมไปอยู่กับภรรยาคนใหม่ คุณสายใจเธอเงียบลงไปมากไม่ค่อยพูดกับใคร ตอนแรกๆแทบจะทำใจไม่ได้ คุณท่านต้องเตือนให้เอาทางพระเข้าคม แล้วคุณสายจิตล่ะเป็นยังไงบ้าง คราวนี้ก็ถามถึงน้องสาว คงสบายดีเจ้าค่ะ เธอมีลูกสาวห้าคน ฝากคุณตาคุณยายเลี้ยงไว้ ส่วนตัวเธอไปอยู่หัวเมืองกับสามีนานๆจะกลับมาเยี่ยมลูกสักครั้ง ลูกสาวเธอไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือ และก็ไม่ค่อยจะกินเส้นกับคุณประพจน์สักเท่าไหร่ พวกเธอเรียนอยู่โรงเรียนราชินีปากคลองตลาดเจ้าค่ะ เอาละ ฉันยืนพูดกับแม่วาดมานานแล้ว จะขอไปหาคุณพ่อคุณแม่ที่ในสวนละนะ เชิญเจ้าค่ะเชิญ เดี๋ยวจะได้มารับไปรับประทานอาหารกลางวันร่วมกัน คุณสายใจเธอเป็นคนปรุงนะเจ้าค่ะ ดิฉันและเด็กๆคอยเป็นลูกมือ ไปหนูไปกราบคุณปู่คุณย่ากัน เขาเรียกลูกหนุ่มเจริญสงสัยนักว่า เหตุใดบิดาจึงเรียกเขาว่าหนูแทนที่จะเป็นไอ้หนูเหมือนตอนที่อยู่บ้านนอก อยากจะถามหากไม่กล้า หลวงธารากับคุณหญิงห่วงกำลังเดินดูต้นไม้อย่างเพลิดเพลิน เห็นคนสองคนเดินเข้ามา คุณหญิงจึงถามขึ้นว่า คุณหลวงนั่นใครเดินมาน่ะนั่น คงไม่ใช่ผู้ร้ายหรอกนะ คุณหลวงวัยเก้าสิบเพ่งมองไปข้างหน้า บอกภรรยาว่า ท่าทางคงไม่ใช่ผู้ร้ายที่ไหนจะเข้ามาในสวนของเรา ถึงว่าสิ หรือว่าจะเป็นพ่อประพจน์ของยาย พ่อประพจน์มาพาเพื่อนมากระมัง คงไม่ใช่หรอกคุณหญิงท่าทางสองคนนั้นจะเป็นพ่อลูกกัน หรือว่าพ่อเปี่ยม เขาเกิดมาเยี่ยมลูกเยี่ยมเมีย คุณหญิงห่วงคิดว่าคงเป็นบุตรเขยมากับหลานชาย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดีสินะ แม่สายใจจะได้หายโศกเศร้าเสียที คุณหลวงรู้สึกสงสารบุตรสาวที่ถูกสามีทอดทิ้งไปอยู่กับภรรยาน้อย ครั้นสองพ่อลูกเดินมาถึง ก็ก้มลงกราบที่เท้าของคุณหลวงกับคุณหญิงผู้ซึ่งดีใจจนน้ำตาไหล พ่อพองหรอกหรือ พ่อคุณของแม่หายหน้าหายตาไปเลย แล้วนี่ใครกันล่ะคุณหญิงห่วงถาม ตั้งแต่ไปอยู่บ้านนอกบุตรชายเคยลงมาเยี่ยมสองครั้ง แล้วก็มาคนเดียว ลูกชายผมเองครับ ชื่อเจริญ หลานปู่ คุณหลวงลูบศีรษะหลานอย่างรักใคร่ คุณหญิงจึงชวนว่า เข้าไปคุยกันในบ้านเถอะแดดจ้าแล้ว คนทั้งสี่พากันเดินกลับเข้ามาในเรือนหลังใหญ่ สนทนาปราศัยไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกันจนเป็นที่พอใจแล้ว ทิดพองจึงพูดขึ้นว่า ผมจะเอาลูกมาฝากเรียนหนังสือที่บางกอก พรุ่งนี้จะไปสมัครสอบที่โรงเรียนสวนกุหลาบ ดีลูก พ่อรู้จักกับอาจารย์ใหญ่ เขาเคยมาเรียนดนตรีไทยกับพ่อ ถ้าอย่างไงพ่อจะเขียนหนังสือฝากไปด้วย คงไม่ต้องกระมังครับ หากไม่ได้เรียนที่นั่นกระผมก็จะให้เข้าวัดนวลเพราะว่าใกล้บ้านดี อยู่สวนกุหลาบนั่นแหละ จะได้เป็นเพื่อนกับพ่อประพจน์ คุณหญิงห่วงพูดขึ้น ถึงอย่างไรท่านก็รู้สึกรักหลานยายมากกว่า ส่วนหลานย่านั้นท่านยังไม่ค่อยเคยคุ้น หน้าตาลูกสะใภ้ท่านก็ยังไม่เคยเห็น ตอนลูกชายแต่งงานก็มีแต่คุณหลวงไปส่วนคุณหญิงไม่ชอบเดินทางด้วยกลัวความลำบาก และที่สำคัญกว่านั้นก็คือท่านไม่เห็นด้วยที่บุตรชายจะไปแต่งงานกับผู้หญิงบ้านนอก ท่านเคยคิดจะตัดลูกตัดแม่ ครั้นเห็นหน้าลูกหน้าหลานกลับใจอ่อน แต่ถึงอย่างไงเราก็ไม่จะไม่รักพ่อคนนี้เท่ากับพ่อประพจน์ของเรา คุณหญิงห่วงบอกตัวเอง ผมเกรงว่าจะสอบเข้าไม่ได้ครับทิดพองเรียนตามตรง ต้องได้สิหลานหลวงธาราสอบไม่ได้ก็อายเขาแย่ คุณหญิงห่วงว่า แท้จริงความรู้สึกสองอย่างกำลังต่อสู้กัน ใจหนึ่งอยากรักหลานย่าให้เท่ากับหลานยาย แต่ใจก็ ยังระแวงสงสัย หลานยายน่ะ หลานข้า หลานย่าน่ะสิ ยังไม่รู้ว่าหลานใคร หนุ่มน้อยรู้สึกร้อนร้อนหนาวหนาว พอจะอ่านสายตาของผู้เป็นย่าออก จึงท่องคาถาเมตตามหานิยม ที่ยายให้มา เมตตา เมตตัญจะสัมพโลกัสสมิง มานะสัมภาวะเย อปริมาณัง พลางนึกในใจว่า คาถานี้ยายบอก แม้แต่หมากับผียังรัก คุณย่าไม่รักก็ให้รู้ไปสิอายุเท่าไรแล้วพอเจริญ คุณหญิงห่วงถาม สิบหกย่างสิบเจ็ดครับ เออ อายุเท่ากับพ่อประพจน์ แล้วเรียนชั้นไหนจ๊ะ มัธยมสี่ครับ มัธยมสามมาจากบ้านนอก เรียนช้ากว่าพ่อประพจน์ รายนั้นเขาอยู่มัธยมห้า ถ้าผมไม่สอบตกผมก็อยู่มัธยมห้าเหมือนกันครับ หนุ่มน้อยตอบซื่อๆ ทำไมถึงสอบตกล่ะ แสดงว่าขี้เกียจหรือไม่ก็ ปัญญาไม่ดี คุณหญิงอย่าไปว่าหลานอย่างนั้นสิ หลวงธาราปรามภรรยา ดิฉันไม่ได้ว่าเพียงแต่ถามดู หรือว่าคาถาสูตรนี้ไม่ขลัง เดี๋ยวขอลองอีกที หนุ่มเจริญนึกในใจ พลางท่อง กรณียเมตสูตร ซึ่งจำได้แค่สองบรรทัด ผมต้องช่วยคุณยายทำงานครับ ผมไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ รู้สึกขัดเขินที่ต้องเรียกคุณยายและคุณพ่อคุณแม่ เมื่อคนบางกอกเขานิยมอย่างนี้ก็ต้องพูดอย่างนี้ คุณยายเข้ามาขอไปเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆครับ ทิดพองบอกมารดา ถ้าเช่นนั้นพ่อเจริญก็รักยายมากนะสิ ครับ ผมรักคุณยายมาก รักเท่าๆกับคุณย่า ได้ผล เพราะคุณหญิงห่วงยิ้มแป้น ลูบศีรษะหลานชายพรางว่า โถ พ่อคุณของย่า ช่างฉลาดพูดเหลือเกิน นี่ถ้าอยู่กับย่าไปนานๆ อาจจะรักย่ามากกว่ายายก็ได้นะจ๊ะ เมินสักชาติหนึ่ง หนุ่มน้อยพูดในใจ แต่ปากกลับว่า ผมก็คิดอย่างนั้น คุณย่าสวยกว่าคุณยายตั้งแยะ รูปร่างก็สวย พูดจาก็ไพเราะ คุณยายอ้วนตุตะ และก็ชอบดุผมเรื่อย พูดไปแล้วก็แอบขอขมาในใจว่า ยายครับ โปรดอโหสิกรรมให้ผมด้วย ผมจำเป็นต้องเอาตัวรอด ถึงได้โป้ปดมดเท็จ ถ้าคุณย่าห่วงไม่รักผม ผมก็คงอยู่ที่นี่ไม่ได้ แต่ถึงอย่างไร ผมก็จะไม่รักใครมากไปกว่ายายของผม พูดเก่งจริงๆหลานย่า ดูสิอายุเท่านี้ยังฉลาดถึงปานนี้ ท่าทางจะฉลาดหลักแหลมกว่าพ่อประพจน์อีกนะ หรือคุณหลวงว่ายังไง ท่านถามความเห็นสามี คุณหลวงได้แต่ยิ้ม ข้าหนุ่มเจริญแอบนึกในใจว่า คาถาของพระพุทธเจ้าเริ่มทำงานแล้ว ยายเราฉลาดรอบคอบเหลือเกินที่ให้คาถานี้มา คุณพ่อครับ ผมยังไม่ได้ไปกราบพี่สายใจเลย ป่านนี้เธอคงรู้จากแม่วาดแล้วว่าผมมา หนูไปกราบคุณป้ากัน คุณหญิงจึงว่าไปเลยลูก ไปฝากเนื้อฝากตัวกับป้าเขาเสีย เขาจะได้ทำกับข้าวอร่อยๆให้กิน จะได้อ้วนขึ้นมาอีกสักนิด หนุ่มน้อยจึงเดินท่องคาถาไปตลอดทางกระทั่งถึงครัว เขาทำให้คุณย่ารักได้ แล้วคราวนี้จะทำให้คุณป้ารัก สองพ่อลูกเข้าไปไหว้คุณสายใจ ซึ่งกำลังเตรียมอาหารอยู่ในครัว เห็นหน้าหลานชาย คุณสายใจนึกรักขึ้นทันที จึงพูดขึ้นว่า พี่ทราบจากแม่วาดแล้วว่าเธอพาลูกมา แต่ไม่ได้ออกไปต้อนรับ เพราะกำลังยุ่ง คงไม่ว่ากันนะ ใครจะไปกล้าว่าพี่ล่ะครับ ว่าแต่ว่าผมขอฝากหลานด้วย จะให้เรียนหนังสืออยู่ที่บางกอกนี่ ก็ดีนะสิ พ่อประพจน์ของพี่จะได้มีเพื่อน บ้านนี้มีแต่สาวๆ ก็ลูกของแม่สายจิตเขานั่นแหละ มีเข้าไปได้ตั้งห้าคน ไม่ค่อยจะกินเส้นกับพ่อประพจน์สักเท่าไหร่ เขาเคยขออนุญาตคุณตาจะเอาเพื่อนผู้ชายมาอยู่ด้วย แต่คุณตาไม่อนุญาต คราวนี้คงจะได้เพื่อนสมใจละสิ แถมเป็นญาติกันอีกด้วย คุณสายใจพูดไปมือก็ผัดข้าวในกระทะไป หนุ่มเจริญจึงพูดขึ้นว่า คุณป้ามีอะไรจะให้ผมช่วยไหมครับ ผมทำกับข้าวให้คุณยายทานทุกวัน ตำน้ำพริกก็ได้นะครับ ดีจริง วันหลังต้องขอลองชิมฝีมือบ้างละ พ่อประพจน์ของป้าสิอีก ที่ทำอะไรไม่เป็นเอาเสียเลย แต่เธอก็เรียนเก่งนี่ครับ ได้ยินแม่วาดพูดว่า เธอเรียนเก่งมากทีเดียว ส่วนผมสอบตกซ้ำชั้น ที่จริงก็ต้องเรียนมัธยมห้าเหมือนคุณประพจน์ แต่สอบตกเลยต้องอยู่มัธยมสี่ หนุ่มน้อยแซงพูดถ่อมตัว ซึ่งคงจะดีกว่าการพูดยกตนข่มท่าน คนเราก็อย่างนี้แหละหลานเอ้ย มีดีบ้างไม่ดีบ้าง ไม่มีใครหรอกที่จะดีไปหมดเสียทุกอย่าง เช่นเดียวกับที่ไม่มีใครที่จะเลวไปหมดเสียทุกอย่าง จริงไหม จริงครับคุณป้า ข้อสำคัญคือถ้าเรารู้ว่าไม่ดีตรงไหน ก็ต้องยอมรับ แล้วก็พยายามแก้ไขปรับปรุงให้ดีขึ้น เรียกว่าต้องหมั่นพิจารณา สำรวจตรวจสอบตัวเองอย่างผมเนี่ย รู้ตัวว่าเรียนไม่เก่ง ก็ต้องเอาใจใส่เรื่องการเรียนเป็นพิเศษ ถูกต้องที่สุด แม้เธอเลี้ยงลูกได้เยี่ยมจริงๆ คุณสายใจชมมาถึงทิดพอง ครั้นฉุกคิดได้ว่า สามีของเธอไม่ได้เป็นเช่นนี้ ใจก็ห่อเหี่ยว หดหู่ ทิดพองพอจะรู้ความในใจของพี่สาว จึงพูดออกตัวว่า ผมไม่ได้เลี้ยงเองหรอกครับคุณพี่ ผู้ชายเขาไม่ค่อยถนัดกับหน้าที่นี้ หนูเขาดีได้ก็เพราะยายเขาเลี้ยงต่างหาก ผมว่าผู้หญิงเลี้ยงลูกได้ดีกว่าผู้ชายนะ เอาละพี่ คุยกับหลานไปก่อน ผมขอตัวละจะไปอาบน้ำล้างหน้าให้ชื่นใจหน่อย และพ่อเจริญอาบน้ำล้างหน้าหรือยังล่ะ ป้าว่าไปเตรียมรับประทานอาหารกลางวันดีกว่า วันหลังค่อยคุยต่อ วันนี้หนูคงเหนื่อยแย่ เดินทางข้ามวันข้ามคืนอย่างเนี้ย หนุ่มน้อยจึงได้โอกาส ลุกตามบิดาไปอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า รับประทานอาหารกลางวันกันแล้ว สองพ่อลูกก็ได้พักผ่อนภายในห้องส่วนตัวของทิดพอง ซึ่งกำลังจะกลายเป็นห้องส่วนตัวของหนุ่มเจริญ หนุ่มน้อยหลับสนิทด้วยอดนอนมาทั้งคืน ครั้นตื่นขึ้นในตอนเย็นก็ต้องแปลกใจ เมื่อบ้านดูคึกคักไม่เงียบเหงาเหมือนตอนกลางวันคุณประพจน์กลับจากโรงเรียนได้ทราบจากมารดาและบ่าวไพร่ว่าจะมีคนมาอยู่ด้วยก็ดีใจนักหนา คอยด้อมๆมองๆอยู่แถวหน้าประตูห้องของน้าชาย ข้างพวกสาวๆทั้งห้าก็เป็นนักเรียนราชินี พากันลิงโลดที่จะมีสมาชิกเพิ่มขึ้น คุณสายจิตมีลูกสาวห้าคน คนโตอายุสิบหก คนที่สองสิบสี่คนที่สามและที่สี่เป็นคู่แฝด อายุสิบสาม และคนเล็กอายุสิบสอง ทันทีที่เปิดประตูห้องออกมาหนุ่มเจริญก็ได้พบกับคุณประพจน์ ซึ่งคอยเฝ้าดูอยู่ พวกสาวๆก็มายืนหน้าสลอนคอยทักทาย สวัสดีครับคุณเจริญ พอคุณประพจน์พูดจบพวกสาวๆก็ประสานมือขึ้นพร้อมกันว่าสวัสดีค่ะคุณเจริญ หนุ่มน้อยยิ้มให้ คนทั้งหก คุณประพจน์หันไปทำตาเขียวใส่แม่สาวน้อยทั้งห้า เรื่องอะไรมาเลียนปากผม จะไปไหนก็ไปเถอะไป ผมจะคุยกับคุณเจริญ พวกเราไม่ได้เลียนปากคุณแต่พวกเราอยากคุยกับคุณเจริญเหมือนกัน นางสาวสายแก้วพี่สาวคนโตเถียงแทนน้องๆแต่คุณเจริญเขาคงไม่ชอบคุยกับผู้หญิงหรอก ผมเองยังไม่ชอบพวกผู้หญิง เรื่องมาก จริงไหมครับคุณเจริญ หนุ่มน้อยอยากจะรับรองคำพูดนั้น เขาเข้าใจคุณประพจน์ ด้วยตัวเขามีพี่สาวถึงเก้าคน แต่แล้วก็พูดได้เพียงว่า ผมมีพี่สาวเก้าคน แล้วก็มีเพื่อนหญิงอีกเกือบยี่สิบ เลยออกจะคุ้นๆอาหารมื้อเย็นขาดทิดพองไปคนเดียวเพราะเขาถือศีลแปด คนอื่นๆนอกนั้นต่างรับประทานกันอย่างอร็ดอร่อย คุณหลวงและคุณหญิงมีความสุขกว่าทุกวัน วันนี้มีทั้งหลานปู่หลานตาหลานย่าหลานยาย หนุ่มเจริญรู้สึก เอ็นดูคุณประพจน์มากกว่าห้าพี่น้องเพราะเห็นว่าเธอขาดความอบอุ่นจากบิดา ตัวเขาคงจะอยู่ในบ้านนี้ได้อย่างมีความสุข จะทุกข์อยู่เรื่องเดียวเท่านั้นคือคิดถึงยาย ป่านนี้ยายคงคิดถึงเขาเช่นกัน ก่อนนอนคืนนั้นหนุ่มเจริญได้ขอให้บิดาจด กรณียเมตตาสูตร ให้ และทิดพองก็ได้เล่าประวัติความเป็นมาของสูตรนี้ ตามที่ได้รับมอบหมายจากแม่ยาย เพียงแต่ไม่ได้เล่าเรื่องในเรือแดงเท่านั้นเพราะเวลาและโอกาสไม่อำนวย เมื่อเล่าจบทิดพองก็พาลูกไหว้พระสวดมนต์ โดยเริ่มตั้งแต่พุทธคุณ ไปจนจบกรณียเมตตาสูตร และต่างก็ช่วยกันแผ่เมตตาไปให้กับอาจารย์ใหญ่โรงเรียนสวนกุหลาบ ด้วยว่าพรุ่งนี้เขาทั้งสองจะต้องไปพบ หนุ่มน้อยออกจะเชื่อว่าคาถาของพระพุทธเจ้าที่ยายให้มานั้นขลังจริง วันพรุ่งนี้เขาจะได้พิสูจน์อีกครั้ง หลวงธารา มีเรือส่วนตัวสำหรับรับส่งหลานๆไปเรียนหนังสือ มีคนขับ ที่ให้ค่าจ้างเป็นรายเดือน หลังอาหารเช้าพวกเด็กๆวัยรุ่นจะพากันไปโรงเรียน ทิดพองกับหนุ่มเจริญก็มากับเรือด้วย น้าต้องไปรับเพื่อนคุณเจริญก่อน ทิดพองบอกคุณประพจน์ เมื่อเดินมาถึงหน้าโรงเรียนสวนกุหลาบ คุณประพจน์จึงเดินเข้าไปในโรงเรียนแต่ผู้เดียว ส่วนสาวน้อยทั้งห้า แยกกันตั้งแต่ขึ้นจากเรือเพราะโรงเรียนราชินีอยู่ติดกับท่าเรือนั่นเอง กรณียเมตสูตรที่ยายกำชับให้ท่องนั้น ช่างมีอานุภาพเกินกว่าพรรณนา ด้วยว่าเมื่อคนทั้งสามพบอาจารย์ใหญ่ ท่านก็แจ้งว่าทางโรงเรียนได้ผ่านการสอบคัดเลือกไปเรียบร้อยแล้ว และก็เปิดเรียนมาหนึ่งสัปดาห์แล้ว บังเอิญเมื่อสองวันก่อนนักเรียนคนหนึ่งเกิดจมน้ำตาย เพราะลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา และเป็นตะคริว ว่ายเข้าฝั่งไม่ได้จึงมีที่ว่างที่หนึ่งสำหรับหนุ่มเจริญ จรุนรัตน์ ซึ่งพออาจารย์ใหญ่เห็นนามสกุล และรู้ว่าเป็นหลานสาวครูบาอาจารย์ตนจึงยินดีรับไว้ ส่วนหนุ่มกันเชียงนั้นไม่มีที่ว่าง แล้วพักอยู่ที่ไหน อาจารย์ใหญ่ถามหนุ่มกันเชียง อยู่วัดสะเกตครับ อยู่กับพระซึ่งเป็นญาติกับคุณพ่อผม พระรูปนั้นท่านชื่ออะไร พระมหาแพ้วครับอ๋อเธอเป็นหลานมหาแพ้วหรอกหรือ พอดีทางโรงเรียนกำลังจะมีหนังสือไปนิมนต์ท่านมาช่วยสอนวิชาศีลธรรม ทางเราได้ยินกิตติศัพท์มาว่าท่านเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ถ้าเช่นนั้นเห็นจะต้องรับเธอเข้าไว้เรียนที่นี่ ท่านจะได้ไม่กล้าปฏิเสธ ได้ยินอาจารย์ใหญ่พูดทั้งทิดพองและลูกชายต่างคิดตรงกันว่า กรณียเมตสูตรช่างศักดิ์สิทธิ์แท้ๆ